มื้อนี้บ่าวเบสสาวลินมาเบิ่งเขาแข่งตกปลา นี่อยู่จังหวัดขอนแก่นครับ นี่
ระวังเงี่ยงครับ ระวังเงี่ยง
มีคนมาแข่งขันหลายแฮงครับ
รอน้ำหนักครับ BTS
เขาจัดโซนให้ ด้านข้างก็สองข้างสิเป็นชิงหลิว ตีหน้าดินสิอยู่โซนกลางเทิงเบิด มาหลายทีมแฮง
1.33
ไปเบิ่งนำกันครับ
เนี่ยเบอร์ 41 เลย หมายเลข
หมูบิน หมูบิน
เฮ้ย
เบิ่งแข่งปลา
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ตัวที่ 1 ครับ
หัวตีอย่าลงครับ
รอน้ำหนัก
หมายเลข 11
ทีมงานหมูบิน
เจ้าไปบ้างหมายเลข 11 เลย
เตรียมแล้ว ทางนู้นเตรียมตักแล้วพ่อ
เลย
เตรียมตักแล้ว
โอ้ ทีมงานงัด
ก็กำลังจะตักอีกตัวครับ โคตรโหดกระโดดสับ
โอ้ คนโหดกระโดดสับ <laughs> ทีมงานคนโหดกระโดดสับ
เตรียมแล้ว นู่น นู่น
โอ้ คือเบลอเถอะวะ ตักแล้ว อู้
สองตัวเลยนะ
สองคันเลยบ่เนี่ย
ใช่
ตัวเดียวเลย ทีมงานคนโหดกระโดดสับ
ว่าจังได๋มันเป็นเทศบาลฮะ
<laughs> ทีมงานเมียดายังมาอยู่ครับ โอ้แม่น ทีมงาน ผชต. ป่ะ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเฮา
สโลแกนละเท่แฮง เมียดายังมาอยู่
เอ้า ของทางเฮามาอีกแล้ว โอ้ย
เราเฮ็ดงานเทศบาลเนาะ กวาดไปหมดตัว
<laughs>
นี่ละ เราลงนายก เราก็เขียนเราลงนายกตัว
บิ๊กไว้ บิ๊กไว้
เปลี่ยนไปหลายขโมยได้แดงครึ่งอยู่
เปลี่ยนห้องยังเหลี่ยมไง
ยอมแล้วบัดนี้เหลี่ยมตา
เหลื่อมตาแห้ง
บ่ดีบ่ดี ห้างบ่ได้เด็กรุ่น เหลี่ยมตาแห้งแต่ว่าใช่เราไม่ได้เขียนเอาปานขึ้นมาได้ยัง
โอ้ตัวหนึ่งหางก็เย็บตัวนี้เยอะแบบ สายพันธุ์มัน
โอ้
ไปไป บริหารด้วย
เฮ้ยเฮ้ย บ่ไปหรอกไปหรอก เอาไปเฮ็ดนี่ให้ได้นี่ พี่ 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 บ่ต้องเทียบเลย เบิ่ง
เอาแน่นอนฟังคุณ เออเอาอีกแล้ว ใช่ละ รอเบิ่งใส่
อืม
<laughs>
อืม
โอ้ยใส่
โอ้ย
ใส่หลาน <laughs> จากที่หมูบินเงียบมานาน
รอน้ำหนักครับ
เงียบมาโดน เอาแล้วครับ
จอเจริญพันธ์
หมูบินเอาแล้วหมูบินเอาแล้ว โอ้
ให้ผมประกาศไหมตัวเนี้ย
อื้อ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 อู้รอเบิ่งใส่ครับพี่น้อง สุดยอดสุดยอด
อืมนิดเดียว
เออเกาะกัน
แสดงว่าเขาเอาปลามาปล่อยไซส์เดียวกันหมด
ไปยังดูเถอะเลย
บ่เบิดดอกมันขะใส่อยู่
นั่นแหละ
มันไหลเลย
โอ้
โลหะ
บ่30นี่เลย
นี่
เช็คเอาเลย
หมูบินขึ้นมาแล้ว
20เปี้ยเต็ม
ไปเช็ค น้ำหนัก
ไม่คือพี่กินก่อน
30% นะ 50ละ เออค่าตัก
ใส่
ค่าแนวตักค่าท่วงอีกเนาะ
หอดได้แล้ว
เอ้ยธรรมดา
ส่วนยางอ้อมครับ
มาแก้มืออีกตัวครับสำหรับทีมงานหมูบิน
70 30เนี่ย อ้าวเรื่องสูบยาซะหน่อยไหม
อู้ ใส่งามตัวเนาะ เห็นบ่
พี่ไปเอกกระหดมาหดมาหดมา
ไปติดหญ้า
ตัวหน่อย
ติดหญ้า
รอน้ำหนักครับ น้ำเอกแล้วไปเซ็งมาเลย 1.34 ครับ หมูบิน
เสียว่ามัน ปลา30เสียไปเสียมาเหรียญปีปลา34
มาอีกแล้ว <laughs> อีกตัวครับโคตรโหดกระโดดสับ สับทั้งวันครับโคตรโหดกระโดดสับ
เนี่ยท่านที่จะ จะไปหาตัวเองท่านเด้ เต้าเลยนี่
เอาเลยนะครับ
1.53 ครับ
อู้ แม่นบ่ฮอดฟังแล้วบ่ คือฮอดเร็วแล้วเนาะ
เขาบ่ไกลแหม เขาดึกเอาเด้
กำลังจะตักอีกตัวครับ 12 สิงหา
เขาโยนเอาโยนศอกอ่ะ
ปลาแดกแล้วเพิ่นแล้ววะ
พร้อมด้วย
เรียบร้อย
หลายคนครับ
มองเห็นอยู่บ่
บ่เคยสัตว์มา
ไม่ชัด
งั้นโชว์เพื่อรวมกัน
อยู่พี่เดียวเห็นแม่บ่ ใส่ไข่ที่ไม่เห็นไข่
อู้ ตัวใหญ่บ่นี่
อ้าวไหนว่าไปเอา
เพื่อขึ้นยาก อืม
สับไปเลยตัด
ในว่าไปเอาไข่ 5 โมงแล้ว
อืดหลอก
มาแล้ว นี่
เอาละครับทีมงานหมูบินเอาอีกแล้ว
นี่ มาแล้ว
มาแล้ว
มาแล้ว นี่2 โลกว่าใหญ่สุด ห
หลุดเลย
30% เด้อเอา20ก็ได้
โอ้ย
ตอนนี้กล้องจับภาพไปที่ทีมงานหมูบินครับ
เอา หักแจกว่า20 บาทเลย เอา20% เท่าไหร่
บอกอยู่ว่าป่ากินอยู่แล้วเราฟัง
ปลาดู ปลา20ตัวนี่ 1.20
เอาแล้ว เอาแล้วหลอกออก
รอน้ำหนักครับทีมงานหมูบิน 1.10 ครับ
โอ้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 กวาดแล้ว <laughs> มาลุ้นกันสิมีใส่บ่ อึ๊บ
มาอีกตัวครับทีมงาน 12 สิงหา
ค่าคุ้มแท้เด้อ
พิเศษน้ำครับปลาตัวนี้น้ำฟรีครับ อัดเข้าไปเยอะๆครับ เดี๋ยวมันจะติดเอี่ยว รอน้ำหนักครับ
อัดแห้งเลยเด้อป๋าติดเดียวนี่
มาลุ้นใส่ลุ้นใส่
2.26 ครับ
ทีมงานพชต เอาละ อืดอืดอืด อืด
พันลงปุยกันไปนี่ ท่านนี่รอดป่ะนี่ รอด นี่รถสอง ของแท้เลยตัดต้องเข้ากินมาเย็น
อืม ปลาลูกสอง มีใส่มีใส่
รอน้ำหนักครับ บอดตกปลาโศกกล้อง
รุ่นเท่าไรนี่ ใส่งามใส่งาม
1.30 ยังพอมีเวลาครับ
เออเออเออ
1 นาทีสุดท้ายครับ มีเท่าไหร่งัดออกมาให้หมดครับ <laughs> ยังพอมีเวลาอัดครับใจเย็นครับเราตัวไว้ก่อน
ชิดทิมชิดทิม เฮ้ เออ
40 วิครับ
ทันทันทัน40 วิสุดท้ายแล้ว
บ่ต้องอย่ารู้เอาไปเร็วๆกว่านี้เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้ อัดดิอัดกันยัง เร็ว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 ห้องกระยาหัวมันเร็วเร็วเร็ว
เอ้ยขึ้นมาขึ้นมา อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เออ
อุ้ย
ทีมงานพชตตักได้หนึ่งตัวครับ
บักนี้อีกแล้ว
สวย
แจ้งนี่ดิ
เทียบเลย
มีอีกไหมครับ
ตัวนั้นมาเทียบ
เช็ดเช็ดเช็ด
เทียบจกข้อหักเลยจกข้อ
นับถอยหลังครับ
ใส่ด้วยกันหมด
9 8
เช็ดเช็ด
7 6
อย่างเดียว
5
จกจกก่อน
4
จกก่อน
3
ใส่ใส่
2 1 0หมดเวลาทำการแข่งขันครับ
มีปลารอช่าง
ตัวครับมีอีกไหมครับ
มีปลารอช่างตัวหนึ่งครับ
โอเคครับมีทีมงานพชตหนึ่งตัว ตัวมาแล้วเหลือพชตครับพร้อมแล้วมาเลยครับ
รุ่น 1.2
ปลาตัวนี้ก็โอ้แข็งแรงดีครับ มาทั้งทีมครับปลาตัวสุดท้าย ความหวังของหมู่บ้านจะปรากฏขึ้นหรือเปล่า
มาตัวสุดท้ายแล้ว
หมอให้กรรมการเช็ดก็ได้ กรรมการเช็ดเพราะว่า
ปลาตัวนี้ครับ
เอาให้แห้งเลยครับ
ทีมงานบอร์ดตกปลาบ้านโนนคูน
สุดท้ายแล้ว
เศษแห้งครับ
แต่ละทีม
เป็นไงก็เฮาอยู่แล้วเนี่ย สั่งหางไว้สั่งหาง
รอน้ำหนักครับ
เช็ดปากเช็ดปากมัน
บอร์ดตกปลาบ้านโนนคูน
ปึ๊บ ปึ๊บ
1.15 ครับไม่มีช่องครับ ตัวสุดท้ายครับพชต
พอแล้ว
ความหวังของทีมครับปลาตัวสุดท้าย
จุ่มพานจุ่มพาน
จุมพาน
จุ่มพานเอาเพียงเดียวขึ้น
จุ่มหัวจุ่ม
ตัวสุดท้ายครับตัวนี้ตัดสินใจเป็นทั้งทีมครับจุ่มแต่หัว
การทำว่าไงครับตอนนี้ ไม่ใช่ตัวเขาเล็กกว่าเขาเล็กกว่า
นี่น้ำหนักพอกันแล้วนี่เขาเทียบมาแล้ว เช็คมาแล้วนะเทียบเลย
หัวเรา
จุ่มแต่หัวครับพชต
25พอจุ่มตัวหัวจุ่มมาตัวตัวนั้น
ไม่เป็นไร
จุ่มหลายคน
รอน้ำหนักครับพชตตัวสุดท้าย
เฮ้ยโอ้ยเลยไป
สุดท้ายครับ1.1
เลยไปขีดหนึ่งอีก
จุ่มร่วมไก่ตัวนะหัวจุ่มต้องหัวเลย มันไก่ใส่มันเนาะ จมแค่แต่หัวนี่
อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
ตะวัดบ่ฮอด ตะวัดบ่ฮอด
หา FC ชุมแพ 2.26 ครับ
กดแชร์กดติดตามให้บาเบสด้วยนะครับ มาจบการแข่งขัน
สาย 40 และ 60 ครับ เป็นของทีมงาน 12 สิงหา 1.50 อึ่งสาย 100 และ 200 ครับ เป็นของทีมงานคัดใจเมีย 1.48 ส่วน